มีการเปิดสอนบอลสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะ
เป็นโค้ชบอลอาชีพ
อืม
ในระดับ ที สาม อะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเรามาทำ challenge ที่พี่เขาวางไว้ให้ ไม่ได้เตะมาหกเดือนอะเรียกว่าศูนย์อะ อันนี้ warm จริงๆใช่ไหมครับ เอายาดมไหม
หัวใจเต้นแรง
ถ้าสตรีมเมอร์เราเป็นอะไรไปในคลิปนี้ก็ต้องขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะ สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะประสบปัญหาในช่วงโควิดที่ผ่านมาล็อกดาวน์เนาะก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยโดยที่ไม่ว่าจะเป็น outdoor หรือ indoor นะเหมือนอย่างผมเนี่ยครับปกติผมจะเตะบอลเป็นประจำนะครับแต่ว่าพอเกิดล็อกดาวน์โควิดเนี่ยกีฬานี้ที่เป็นกีฬา outdoor แล้วก็ต้องเล่นกันหลายคนเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นกันเลย ปัญหาของแต่ละคนก็คือกลับมาก็คือกลับมาแล้วทักษะหายไปเตะไม่ได้ร่างกายไม่พร้อมอะไรอย่างนี้นะครับทำให้มีปัญหาแต่เนี่ยผมอ่ะก็ไป search เจอที่ที่หนึ่งในใน Facebook นะครับว่าเขาอ่ะมีการเปิดสอนบอลสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าจะอายุ สามสิบ สี่สิบอะไรเงี้ยขึ้นมาอยากมีทักษะหรืออยากออกกำลังกายเฉยๆก็สามารถมาได้วันนี้ผมเลยลองมาดูว่าเป็นใครที่มาสอนนะครับเห็นเขาเขียนว่าเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์เป็นโค้ชจากสโมสรอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็เลยลองมาดูเพราะปกติเนาะมันก็จะสอนแค่เด็กๆนะฮะแต่ทีนี้พอโตแล้วเนี่ยก็อยากจะเล่นได้บ้างอะไรเงี้ยก็ลองดูว่าว่ามันเป็นยังไงแล้วผมก็เลยมี challenge กับเขาด้วยว่าแบบเออวันนี้อยากจะมาลองทำอะไรกับเขาดูนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเขาอ่ะมีวิธียังไงบ้างนะครับสำหรับในการสอนน้องๆตอนนี้รู้สึกมีน้องๆเตะอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปคุยกับเขาดูครับผม มาเราก็แอบเข้ามากันแล้วครับ เดี๋ยวจะไปคุยกับพี่เขากันเดี๋ยวขอแนะนำนะครับให้ทุกคนรู้จักกับโค้ชเต้นะครับไปครับเดี๋ยวไปคุยกับเขากัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็
ผมโค้ชเต้นะครับ เต้ในบุหารามนะครับ ก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนโค้ชอยู่ที่ Overheadkick Academy
หลักๆอะครับพี่เป็นฟุตบอลโค้ชสโมสรด้วยไหม
คือเบื้องต้นเนี่ยพี่เต้เนี่ยทำอาชีพโค้ชแต่แต่เรียนจบเลย ก็เรียนจบก็ทำโค้ชไม่เรื่อยจนมีโอกาสได้เป็นโค้ชบอลอาชีพ
อืม อืม
ในระดับ ที สาม อะไรอย่างเงี้ยก็ทำฟุตบอลมหาลัย
อ่าทีสามก็เรียกว่าอันนี้พี่
อ่าใช่
license อะไรครับ
ตอนนี้พี่เต้ได้ B license แล้ว แล้วก็ความจริงต้องเรียน
B อะไร
A license แล้วแต่เขาเลื่อน
เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์แล้วก็มี license อย่างชัดเจนนะครับที่เนี้ยผมจะถามเรื่องพอดีผมอ่ะไม่ได้เตะบอลมานานเนาะที่นี่ได้ข่าวว่าเปิดสอนบอลผู้ใหญ่ด้วย
ที่นี่ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักๆก็คือบอลเด็กก็คือห้าขวบถึงสิบห้าที่เราได้ไอเดียนี้มาเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเวลาทีพี่สอนเนี่ยปุ๊บเราเห็นผู้ใหญ่เตะต่อผู้ใหญ่ก็ชอบมาถาม
ครับ อ่า
ถามว่าโค้ชครับอย่างเงี้ยลูกนี้ทำยังไงทำยังไงทำไงเป็นที่มาของไอเดียทำไมถึงอยากเปิดบอลประชาชน
อ๋อเขาเรียกอ๋อใช้คำว่าบอลประชาชนคือ สามสิบก็ได้สี่สิบได้ไหม
ได้หมด ได้หมดเลย
สมมติแบบรุ่นห้าสิบมาเรียกว่าทักษะไม่มีอย่ามาเริ่มได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ ได้หมด ไม่มี ใช่คือสิ่งที่เราอยากเปิดสอนเนี่ยคือเราเราอยากให้รู้ด้วยว่าฟุตบอลเนี่ยบางทีเนี่ยเราว่าบางทีผู้ใหญ่อะเขาเลยเลยวัยที่จะเรียนแล้วเขารู้สึกรู้สึกว่าเขินเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเรามีตรงนี้นะ
อ่ะเข้าใจ อืม
มาเรียนรู้เลยว่าเลี้ยงส่งมงยิงหรือการเล่นทีมการจบสกอร์เทคนิคมันคืออะไร
อืม อืม
เราก็มาสอนเขาเลย
อ่าก็เรียกว่าบางคนที่เตะบอลมาผิดผิดตลอดทั้งชีวิตก็จะมาถูกต้องถูกไหมเพราะว่าบางคนเตะผิดทำให้เกิดอาการบาดเจ็บด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ คือคือที่ถามพี่เต้คือมันเป็นเรื่องคุณภาพบางครั้งเนี่ยการที่เขาเตะมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยจนวันเนี้ยวันหนึ่งเขามาเรียนกับเราแล้วเขารู้สึกอ๋อ
ใช่ไหมครับ อืม อืม
มันเตะอย่างนี้นี่เองมันไม่ต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้น
เรียกว่าฝึก basic กันใหม่ไม่สายใช่ไหมอายุ
ใช่ ไม่สายคือคือคุยก่อนว่าบอลประชาชนเนี่ยพี่เต้จะเน้นเรื่อง
เท่าไหร่
entertain สนุกแล้วก็สุขภาพด้วยแล้วก็แทรกด้วยว่าเฮ้ยทุกอย่างที่เรียนกับพี่เนี่ยสมมติว่าเนี่ยหัวข้อ heading ก็จะเน้นเรื่องโหม่งสนุกสนุกแต่อย่างน้อยต้องรู้ว่าเทคนิคการโหม่งที่ถูกต้องคืออะไร
อืมโอเคว่าเนี่ยเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาลองก็มาลองกับพี่เขาว่าเป็นยังไงไม่รู้ว่าเพราะผมไม่เตะมาเนี่ยหกเดือนแล้วมั้งพี่เนี่ยมาเตะอาจจะเตะบอลไม่โดนแล้วทีเนี้ยจะมาลองดูว่านั่นไหมแล้วก็อยากให้พี่เขาอ่ะออกแบบ
ครับ <laughs> ครับผม ครับ
challenge ออกแบบการฝึกให้อะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวลองมาดูครับว่าวันนี้ผมจะ
ยินดีครับยินดีครับผมครับ
work ไม่ work หรือว่าจะจะเจ๊งเลยแหละทำออกมาทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่ามีระดับโค้ช B license มาสอนผมแล้วเนี่ยผมจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอน้องอีกคนนึงมาว่าเป็นแขกรับเชิญของผมอ่ะในอันเนี้ยว่าแบบมาช่วยกันเล่นเพราะว่าเป็นคู่จะสนุกกว่าไหมพี่ใช่ไหม
ครับ โอเคสนุกกว่าครับสนุกกว่าครับ
อ่ะได้งั้นก็เดี๋ยวลองดูครับงั้นเดี๋ยวให้พี่เต้ลองฝากหน่อยว่าตรงเนี้ยปกติพี่สอนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับก็เบื้องต้นนะครับอ่าของเราก็คือ Overheadkick Academy นะครับอยู่ที่สนามแกงบาลังดอสายสองนะครับ
ขายต่อ
อ่าเราเนี่ยจะเน้นเรื่องวิชาการกีฬากับฟุตบอลเข้ามาด้วยพัฒนาเด็กควบคู่กันไป
อืม
นะครับก็จะมีน้องๆทีมงานจะมีทีมงานเราทุกคนเนี่ยก็จะจบวิชากีฬาโดยตรง
อืมครับ อ่า
มีประสบการณ์ในการเป็นโค้ชบอลอาชีพบอลเด็กมาตลอด
ครับ ครับอันนี้ถามเผื่อบางคนที่มีปัญหาข้อเข่าเจ็บนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมามาได้ไหม
นะครับ ยินดีครับเราก็มีในเรื่องวิชากีฬาในการแบบว่าฟื้นฟูปรับท่าทางเรื่องการบาดเจ็บเรายินดีครับมีหมดเลยครับ
ครับ อืมโอเคงั้นก็เปรียบเทียบว่าสำหรับกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็เหมาะกับทุกทุกเพศเอ้ยไม่ใช่ทุกเพศทุกวัยได้ไหมผู้หญิงก็มีมั้ย
ได้หมดโอ้ผู้หญิงก็มีใน academy มีผู้หญิงทั้งสามสี่คนครับ
อ่ามีใช่ไหม อ้าวเหรอครับอ๋อโอเคงั้นลองดูนะครับก็เป็นอีกทางเลือกในการกลับมาเล่นกีฬาหลังจากช่วงโควิดนะครับโอเคงั้นก็ฝากของพี่ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะทำ
ใช่ครับ ครับ ครับ
challenge รอดหรือไม่รอดนะครับโอเคได้ครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเดี๋ยวรอน้องอีกคนนึงมาก่อนครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับพี่เต้
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมพามาแล้วเหยื่อของผม
ครับ
ที่จะมาทำ challenge วันนี้นะฮะอันนี้ก็พี่เต้ที่เป็นโค้ช
ครับ
อืมที่เราให้ฟัง
อาชีพ B license ใช่
เมื่อกี้
อ่า
ว่าเราจะมาทำอะไรวันนี้นะก็คือหลักๆเนี่ยวันนี้ Overheadkick Academy เนาะก็คือสอนบอลผู้ใหญ่ก็จะมาสอน
ครับผม
basic กันเบื้องต้นก่อน session ก่อนเรียกว่าเรียกน้ำย่อยกันก่อนว่าเราทำได้ไหมนะฝึก base ให้พี่ๆช่วยฝึก basic แล้วเดี๋ยวเรามาทำ challenge ที่พี่เขาวางไว้ให้
ได้
แล้วเดี๋ยวเราจะได้คลิปแบบสวยๆไปหรือ
โอเค
สุดท้ายเราจะไม่ได้เลยเลย มือเปล่ากลับบ้าน
ต้องได้แล้วล่ะวันนี้
ต้องฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆด้วยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวดูฮะว่าพี่เขาจะจัด session อะไรให้พวกเรา
เดี๋ยวก็เราเริ่มจาก warm up กันก่อนเลย warm up แล้วก็มี
โอเค
warm บอลเข้ามาเลยจะได้พร้อมกับการที่ไป challenge กันเลย
โอเค
ครับไปเลยครับไปเริ่มกันเลยครับ
ได้ ครับไป ไม่ได้เตะมาหกเดือนอะเรียกว่าศูนย์อะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเอาการ warm กันก่อน
ครับ warm warm ครับให้ warm อันนี้ warm จริงๆใช่ไหมครับ ใช่ครับ อันนี้ warm ใช่ไหมครับ
คือเรา ใช่ใช่คือง่ายๆเราจะใช้หลักการ warm ที่เสมือนแข่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการเคลื่อนไหวแปรเตะซอยขาหมุนแขนก็คือเอ็กซ์ไซส์ที่อยู่ในสนามทั้งหมดอันนี้คือช่วงช่วง
ครับ ครับ
warm ก่อน
ช่วง warm ครับ
ช่วง warm ช่วง warm เพื่อให้
เอายาดมไหม
หัวใจเต้นแรง
เมื่อกี้คือทุกอย่างเกิดขึ้นภายในไม่ถึงสองนาทีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ คือคือ warm เนี่ยมันป้องกันการบาดเจ็บด้วยมา warm บอลกันต่อ
ครับครับเมื่อกี้
เอาบอลบอลบอล
warm วิ่งอันนี้ warm บอลครับ
ใช่
บอกว่าเขาบอกว่า ตอนนี้มึนหัวมากเลยไม่เป็นวงกลม
ครับโอเค เดี๋ยวเราจะเป็นเป็นวนซ้ายบ้างนะครับก็คือพี่จุกโยนอ่าจุกโยนมาแล้วจุกมาต่อฝั่งนี้เลยปึ๊บปึ๊บมาต่อ
แล้วผมก็โยน
เท่านั้นเองฝั่งนั้นโยนอย่างเดียวฝั่งนั้นโยนอย่างเดียวโยนแล้วไปเลยมดมดไปเลย
ปึ๊บ แล้วผมไปอ๋อไปอ๋อโอเค
เออเออ อ่าโยนแล้วคนข้างหลังคนหลังเตรียม
อ๋อคนซ้าย
ลุกเร็ว ซ้ายซ้ายเดี๋ยวก่อนอ่าไม่ได้ไม่ได้
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายอย่างนี้ซ้ายอย่างนี้ทั้ง
อ่า
ซ้ายเรา
สองคนซ้ายหมดเลยถูกปะ
ใช่ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย
โอเคตอนนี้มีปัญหาการวิ่งงงซ้ายขวาครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น่าจะเกิดจากการรวนจากอันแรกมา
ครับครับ
ก็จะมีอีกสองอย่าง ตอนนี้เราขึ้นจากข้างล่างค่อยๆขึ้นมาแล้วต่อไปเป็นลูกหัวบ้าง
ครับ ลูกหัว
ใช่ลูกหัวเนี่ยจะใช้หม่งโต้กันเลย
ทรงผมนี้จะหม่งได้ไหมครับดูทรงผมนี้จะหม่งได้ไหม
เออต้องวนไหมอ่ะแล้วฝั่งนู้นใครไปต่อไม่ต้องไม่ต้องวนไม่ต้องวนต่อฝั่งนู้นเลยต่อฝั่งนู้นเลย
นี่นี่ ตายแล้วตายแล้ว
ต่อไปเป็นเรื่อง warm balance สุดท้ายเลยของการ warm ก็อ่ะเดี๋ยวเรายืนหน้ากระดานเลยลองดู
ไหวไหมแป๊บนึงแป๊บนึงดูแลหน่อย
เหนื่อยใช้ได้นะ
อย่าดมอย่าดม
อย่าดมอย่าดมมีไหมครับ
ต้องน้ำต้องน้ำ
เอา warm เดี๋ยวเราลองยืนกลางแขนดู
ครับ
อ่ากลางแขนยกขาขึ้นมาขาหนึ่งเอาขาที่ถนัดเอาไว้ อ่ากลางมือกลางแขนอย่าให้ล้มอ่าแค่นี้เองอ่า balance ฝึก balance ใช่
มันไม่ง่ายเลยอะ
เราจะเพิ่มเรื่องหนึ่งคือหลับตา ลองดูอ่ะหลับตาทั้งหมดสามสิบวิเด็กเราฝึกเป็นนาที
อย่างเงี้ย
อ่ะลองดูก่อน
ลมมันแรงหรือว่าเรายืนไม่ตรงนะ
ห้า
ใครคิดว่าง่ายมาลองครับตอนนี้
สี่ สามสองหนึ่งศูนย์
ยากยาก
เฮ้ยเลิกแล้วหมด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 แล้ว
ที่อะไร
น้องมดดูกล้องตัวเองว่าตัวเองทำท่าอะไร
ยากเหมือนกันนะ
ก็เอาเป็นว่า
อันนี้คือฝึก balance ของร่างกาย
ใช่ balance ร่างกายคือ
พอหลับตาแล้วไม่เอาเลย
เพราะว่าเราตรงเนี้ยมันมันสำคัญมากกับการเล่นฟุตบอล
ครับ
balance สำคัญ ตรงเนี้ยเด็กเราหรือ academy เราจะฝึกกันเป็นนาทีเลย ก็นี่ก็คือช่วงช่วงแรกในการ warm up นะครับ warm ตัวเปล่าแล้วก็ warm บอลลง
ครับ
เอาบอลเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเพื่อไป challenge กัน น่าจะพร้อมแล้วล่ะ
ครับ ครับได้ครับไปต่อเลยครับ
พี่ว่า โอเค
ไว้
หกเดือนไม่เตะเหนื่อยมากบอกเลยเหนื่อยจริงครับ
ใช้ได้เลยเดี๋ยวใช้ได้ไม่เตะนานโอ้เหมือนไม่ยากนะแต่ว่าไอ้ที่ทุกคนเห็นในวิดีโอคือยากมากนะโดยเฉพาะไอ้ยืนขาเดียวหลับตาลองลองทำดูที่บ้านแล้วเอาแค่สามสิบวิอะพอหลับตาปุ๊บยืนไม่ตกเลย
เฮ้ยเอาเลยป่ะ
เฮ้ยใจเย็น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 
เอาเลยป่ะ เฮ้ยมีปัญหาพี่พี่โอ้โห
ใจเย็น
อะไรครับเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหเตะบอลยาว ถือว่าไม่ผ่านนะตอนนี้
โตขึ้นพวกนี้เก่งนะ
ตัวนี้เก่งนะ
เก่งโตขึ้นเก่งแน่นอนต้องห่วงเลย
แต่ไม่ไม่เท่าผมบอกปากนะผมบอก
เตะเล่นๆนะระหว่างระหว่างโค้ชให้พักเตะชนคานว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ Cross Bar Challenge ถึงเวลาก็เนี่ยก็ตัดลูกที่โดนอ่ะเป็นผมยิง แล้วผมก็ยิงโดนไง
ลองดูลองดูเขาว่ายากเขาว่ายาก
ครับ
เขาบอกว่าผมอะมองแต่ประตูไม่ยอมมองลูกบอลเลยวอลเล่ไม่ตรง
หัวแล้ว
เออคือโค้ชเขาบอกว่าอย่างแรกอะต้องล็อกข้อเท้าขาที่จะยิงก่อนแล้วก็ ใช้เท้าที่จะยิงกับ control ต้องล็อกขาซ้ายไว้ลองอีกที
สวย เออ หน้าม้าหนึ่ง ตอนนี้สตรีมเมอร์เรานะครับ
คลายก่อนนะครับ
เกิดจะไม่เตะบอลแล้วจะกลับไปเล่น stream อย่างเดียวแล้วครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ปวดเท้า เหนื่อยมากต้องกลับไปวิ่งบ้างแล้วเดี๋ยวนี้
เรียกว่าเมื่อกี้ก็คือมีจังหวะแบบเซเซต้องเอาเตรียมยาดมไว้แล้วนะตอนนี้ถ้าสตรีมเมอร์เราเป็นอะไรไปในคลิปนี้ก็ต้องขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่โยนให้พี่มดยิงได้แล้ว
อ่าโอเคทั้งคลิปทั้งหมดทั้งมวลถ่ายมาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับดูดูเสียงหอบครับตอนนี้
ต้องออกกำลังกายบ้างครับทุกคนอย่าเล่นแต่เกมนะครับ
อย่าเล่นแต่เกมนะครับถึงแม้ว่าเกมมันจะเป็นเทรนด์ตอนนี้สร้างรายได้ได้หรืออะไรก็ตามแต่ว่าอย่าลืมนะครับออกกำลังกายวันละนิดนะครับ
ออกกำลังกายด้วยครับ
ไม่งั้นจะเป็นตัวอย่างครับดูตัวอย่างครับ
ปวดเท้าครับปวดเท้ามาก
ครับอันนี้ก็เข้าถึง part challenge แล้วนะครับที่ว่าจะให้ทางโค้ชเต้เนี่ยเป็นคนจัดให้มีอะไรบ้างครับวันนี้
ครับ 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 ก็วันนี้ทางโค้ชของ Overhead Kick นะครับก็จะมาแข่งกันทั้งหมดสามเกมนะครับเกมแรกเนี่ยจะเป็นการฝึกการ first touch แล้วก็ยิงเข้าประตูแต่จะยิงเข้าประตูโกลูหนู
โกเล็ก
โกเล็กใช่ส่วนเกมที่สองเนี่ยเป็นเกม
อ่า
half volley ก็คือเราจะมีทั้งหมดห้าระยะก็คือปล่อยบอลตกพื้นแล้วก็ยิงบอลให้เข้าประตูโดยที่ฟุตบอลห้ามตกพื้น
ห้ามตกพื้นโอเคก็ปล่อยแล้วก็ยิงเลยโอเค
ใช่ ใช่ ส่วนเกมสุดท้ายง่ายๆเลยเกมมาตรฐานเลยคือยิงชนคานแข่งกัน
โอ้ยนี่หมูนี่โดนกันประจำนะเพราะว่ายิงไม่เข้ายิงโดนชนแต่คาน
ใช่ครับก็วันนี้จะ challenge กันทั้งหมดสามเกม
โอเค ผู้ชนะก็คือจะรอดจากการวิดพื้นสี่สิบที
อ่าใช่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 
อ่าโอเคโอเคงั้นก็คือจะเป็นทีมโค้ชเต้เนาะแล้วก็มีทีมมีพี่เขาอันนี้เขาเป็นนักกีฬาสโมสรนักกีฬาอาชีพเลยนะครับ
ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวลองให้ให้ให้น้องแนะนำตัวหน่อยอ่ะน้องแนะนำตัวหน่อยอ่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อจุกนะครับ อยู่ทีมสโมสรนนทบุรียูไนเต็ดสบุญมิตรครับผม
ครับ
โอเค
ครับ
ครับผม
แล้วก็เจอพวกผมเหมือนกันครับก็บอลอาชีพครับอาชีพอื่นครับมีสตรีมเมอร์มีผมแล้วก็มีอาชีพหน้าม้าอีกคนหนึ่งนะครับสู้กันได้แน่นอนครับตอนนี้แต่ว่าพวกเราจะไม่แพ้เนาะเพราะว่าพี่เขาจะมีแต้มต่อให้นะครับนิดนึงเพราะว่าเป็นระดับโค้ชมานะแต่วันนี้เราจะมาล้างโค้ชกันนะอ่ะเสร็จแน่ว่าวันนี้เราไม่เตรียมตัวมาวิดพื้นแน่นอนเราเตรียม
อ่าใช่ใช่ <laughs>
ใช่ครับ
มาชนะได้ครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันว่าพวกผมอ่ะจะเด็ดขนาดไหนไปครับ
ครับผม ครับไปเลยครับไปครับผม
โค้ชนี้คืออะไรครับ
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึก first touch แล้วก็การ shooting
คือจับบอลก่อนแล้วก็ยิง
จับบอลก่อนแล้วก็ยิงใช่ก็เริ่มต้นจากเนี่ยเราเนี่ยจะยืนหลังลาย
อ่า
หลังลายโดยจะมีโค้ชเกมเนี่ยเตะมาให้
ครับ ครับ
เราก็ first touch แล้วก็ยิงเข้าโกเล็กโกไหนก็ได้
อืมโอเคครับ
อ่า ลูกแรก
สามคนห้าลูก
เรียบร้อย
สวยปะเข้าไม่
โกเล็ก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 
มาแล้วครับ
เฮ้ย
เป็นไง เป็นไง
โอ้ความหวังหมู่บ้าน
เฮ้ย โอ้โหเข้าแล้วครับนะ
เกมแรกชนะไปก่อน
โอเค
อ่า อ่า challenge ที่สองนะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันห้าลายเราจะใช้ปล่อยบอลตกพื้นปุ๊บแล้วก็ยิงเลย
โอ้
คราวนี้ต่อไปก็เป็นเกมสุดท้ายนะครับโค้ชเนี่ยจะมีโอกาสทั้งหมดสี่ลูกแล้วก็ทีมของน้องมดมีโอกาสหกลูกโดยใช้เส้นเดิมเลยครับเราตั้งนิ่งยิงชนคาน
ครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโรนลโดมาเลยอะลูกสุดท้ายความหวังหมู่บ้านครับไม่กดดันแล้วไม่กดดันเลย
ก็แพ้แพ้ไป
วิดวิดพื้นรอเลยครับ
อีกทีอีกที
สรุปเกมที่หนึ่ง
ทีมน้องมดชนะใช่แล้วก็เกมที่สองเป็นทีมโค้ชชนะแล้วเกมสุดท้ายเมื่อกี้ทีมโค้ชก็ชนะอีกครั้งหนึ่ง
โอเคครับพวกเราก็แพ้ไปก็ต้องวิดพื้นครับสี่สิบทีครับกล้ามโตกันเลยทีเดียว
สองคนเลยเหรอ
สุดท้ายก็โดนทำโทษครับทุกคนไปครับ
ออกกำลังกายไป
หนึ่ง
พี่เต้ต่อเรื่อยๆมด
ขอบคุณครับครับโอ้
ครับ
ห้ามหน่อยเร็ว
เอาไม่ไปไม่ไป
ห้ามกูหน่อย
ต่อพี่ต่อต่อพี่ต่อต่อ
ห้ามหน่อยห้ามหน่อยห้ามหน่อย
วันนี้ก็เหนื่อยมากครับขอบคุณมากครับพี่เต้แล้วก็พาน้องมาตกระกำลำบากด้วย
ครับ ยินดีครับยินดีครับน้องกันยินดีครับน้องมด ครับผม
โอเคเรียกว่าเหนื่อยแบบเหนื่อยเลยอ่ะไม่ได้ออกกำลังกายมาหกเดือนได้น้องกันนี่ไม่กี่เดือนครับ
ครับ
สองปีได้
สองปีได้ไม่ได้ออกกำลังกายก็วันนี้ก็มาเรียน
โอ้โห ครับ
basic กับทางพี่เต้ทาง Overhead Kick นะครับแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ก็พาช่อง Zealot เนี่ยมาทำ activity ร่วมกันโอเคงั้นก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่อยากจะบอกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานๆนะคะแล้วก็รวมถึงก็อยากจะเรียน basic ของฟุตบอลนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับทางนี้ครับ Overhead Kick นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าติดต่อช่องทางไหนกับโค้ชเต้นะครับโค้ชใจดีอารมณ์ดีนะครับชิวๆก็เรียก
ครับ
ใช่
ว่าจะพาน้องๆมาก็ได้หรือว่าจะตัวเองอายุไม่จำกัด
ไม่จำกัดครับ
โอเคเพราะว่า
เพราะว่าเรานี่ไม่ออกกำลังกายนานผมก็ไม่รู้สึกปวดกล้ามเนื้ออะไรหมายถึงว่าเหนื่อยอะเนี่ยมันเหนื่อยด้วยปอดอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ด้วยการที่เราวอร์มร่างกายก่อนทำให้การเล่นอะไรของเราเนี่ยมันไม่เกิดการบาดเจ็บเลย
ครับ
อืมดีครับก็เรียกว่าฝึกให้โค้ชเต้มาช่วยฝึกทักษะได้โอเคแล้วก็ต้องขอบคุณน้องกันมากที่มาในคลิปสองคลิปนี้เลยละกันเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็น้องว่าสละเวลามาให้เนาะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางของน้องนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ผมชื่อเพจ Facebook ก็เป็น Zealot X ตามนี้เลยครับ Zealot X
เดี๋ยวขึ้นให้เลยครับปึ๊บ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างแล้วก็ YouTube ก็ Zealot X ได้เหมือนกัน
โอเค stream กี่โมงมาฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็น stream สามทุ่มถึงตีสองครับเวลาอัปเดตเป็นของยุโรปก็ติดตามได้ใน Facebook เลย
โอเคถ้าเกิดใครชอบฟุตบอลฟีฟ่านะครับก็ไปหาน้องเขาในเกมได้เลยส่วนใครอยากฟิตร่างกายนั่นมาก็มาทางทางเต้ได้เลยครับส่วนผมนะ
ครับ
เยี่ยมมาก
ครับก็อย่าลืมนะครับช่อง M O D นะครับ N วัก O วัก D นะครับใครอยากดูอะไรชิวๆก็ตามไปเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนต่อนะครับติดตามกันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยอย่าลืมติดตามกันกด
ครับ
subscribe
ครับ
กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณคร
คร
ขอบคุณครัับ
ับ
บไปแล้วครับ